สวัสดีนักสะสมและศึกษาพระเครื่องทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับน้าลึกเมืองช้าง ตามหาพระแท้ ครับก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2567 ครับก็เป็นวันหยุดนะครับ พรุ่งนี้บางท่านก็หยุดบางท่านก็ทำงาน ก็วันนี้อาจจะดึกนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมาส่องพระ เพื่อศึกษาแล้วก็ เรียนรู้ไปกับ วัตถุมงคลแล้วก็พระเครื่องด้วยกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะได้ วัตถุมงคล ทางภาคอีสานใต้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอิทธิฤทธิ์ หรือว่า พุทธคุณของหลวงปู่ ทำให้เกิดมีไฟ กระพริบนิดหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เป็นการศึกษา แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระหล่อนะครับ หรือว่ารูปหล่อ วันนี้ก็ได้รูปหล่อของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโยมาให้ทุกท่านได้ ชมและก็ศึกษาด้วยกันนะครับ ก็เป็น รูปหล่อ ของหลวงปู่หงษ์เป็น พระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศองค์เล็กๆก็เรียกว่าองค์จิ๋วนะครับ ก็มาดูเนื้อหาสาระว่า รูปหล่อองค์นี้ เป็นยังไงนะครับ ครับก็เป็นพระพิฆเนศนะครับของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโย ก็ออกตั้งแต่ปี 2554 นะครับ ก็ถือว่า ถามว่านานไหมก็ถือว่านานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ปี 54 ก็รูปหล่อองค์นี้นะครับ จะมีพิมพ์มีทรงเป็นพระพิฆเนศนะครับ ก็จะมีการ ถืออาวุธ ประจำกายนะครับ ก็หลักๆแล้วก็จะเป็นอาวุธที่มี พลานุภาพสูงมากนะครับ อย่างเช่นด้านขวาก็จะเป็นการถือ อาวุธเรียกว่าตรีศูลนะครับตรีศูลนะครับ ก็จะมีพลานุภาพสูง เป็นอาวุธ ประจำกาย ของพระศิวะนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ชัดก่อนนะครับ อยู่ด้านขวามือ ของ พระพิฆเนศนะครับหรือว่าซ้ายมือของเรา ก็จะเป็น หอกสามง่ามนะครับ ครับเป็นหอกสามง่าม ก็เป็นอาวุธแห่งความสำเร็จนะครับมี อำนาจ และก็พลานุภาพในการ ปกปักรักษาหรือว่าคุ้มครอง ในการ ปกป้องพยานอันตรายนะครับ หลวงปู่ท่านก็ มีความเคารพนับถือ พระพิฆเนศนะครับ เป็นพระอาจารย์ของท่านนะครับเพราะว่าในช่วงที่ท่านได้ธุดงค์ 14-15 ปีในป่าในเขาก็จะมีพระพิฆเนศนี่แหละครับคอยคุ้มครองปกปักรักษา หลวงปู่ท่านนะครับ หลวงปู่หงส์ก็ มี การจัดสร้างหลายๆรุ่นนะครับแต่ส่วนมากที่ท่าน เวลาท่านปลุกเสกหรือว่าจัดสร้าง วาระ ของ เหรียญหรือว่ารูปหล่อหรือว่าเนื้อผงก็จะอัญเชิญ พระอาจารย์ของท่านก็คือพระพิฆเนศมาร่วมปลุกเสกนะครับ ก็รูปลักษณ์ของพระพิฆเนศก็จะมี ท่านั่งนะครับเป็นท่านั่ง เป็นปางประทานพร ก็จะมี ลักษณะแล้วก็การแกะพิมพ์เนี่ยมีความคมชัดมากนะครับ ดูดวงตามีเมตตาที่คมๆนะครับแล้วก็ ลักษณะการจัดสร้าง ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็น เนื้อทองลำอูนะครับทองลำอูแต่ว่า องค์นี้ก็จะมีเนื้อทองที่ ถูกกาลเวลาแล้วก็การเก็บรักษาที่ไม่ดีพอทำให้เนื้อทองนี้ หายไปเยอะนะครับ ก็เหลืออยู่จางๆพอได้เห็นพอให้ทุกท่านได้เห็นว่า เนื้อทองลำอู เป็นแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีลักษณะนะครับ เป็นการนั่ง บนฐานนะครับก็จะมี คำว่าสุสานทุ่งมน แล้วก็มีอักขระยันต์อยู่ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีอักขระยันต์ เป็นณเมตินะครับเป็นณเมติ อยู่ด้านหลังของคำว่าสุสานทุ่งมน ก็หลวงปู่ก็จะพำนักอยู่ส่วนมากจะอยู่ สุสานทุ่งมนนะครับ แต่จริงหลวงปู่ก็จะ พำนัก หรือว่าประจำอยู่ ที่วัดเพชรบุรีอยู่แล้วนะครับ ก็ท่านก็จะเดินทาง กลับไปกลับมาทั้งสองที่นะครับทั้งสองสถานที่ ก็จะมีการตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดคำว่ามะ อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ครับคำว่ามะ เป็นโค้ดคมๆการตอกลงไป ไม่ได้หล่อ ขึ้นรูปมาพร้อมกับ องค์ พระพิฆเนศนะครับเป็นการตอก ตัวเศียรนะครับเศียร พระพิฆเนศก็ จะมีเส้นคมๆนะครับตรงปลาย เป็นการแกะรายละเอียดที่คมชัดนะครับ ก็ พระพิฆเนศก็จะเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะครับ ถ้าท่านใดที่ พกติดตัวหรือว่านำไปบูชาก็ จะมีแต่ความสำเร็จ ทุกๆด้านนะครับไม่ว่าเรื่องการงานการเงิน หลายๆเรื่องที่เราต้องการ ขอหรือว่าอยากให้สำเร็จ ก็เป็นการ เชื่อหรือว่าศรัทธา นะครับ ส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างหรือตรงฐาน ก็เดี๋ยวอาจจะส่องยากนิดหนึ่งเพราะว่าการจับ หรือว่าการหยิบ ของท่านอาจจะไม่ถนัดนิดหนึ่งครับด้านล่างก็จะมี เป็นมวลสารพิเศษนะครับมวลสารพิเศษ แล้วก็จะมีพลอยนะครับพลอยที่ผ่านการปลุกเสกของหลวงปู่หง แล้วก็เอามาอุดเป็นมวลสารรวมนะครับ ลักษณะในการจัดสร้างแล้วก็ จุด พิจารณาของ รูปหล่อหลวงปู่หงส์ก็จะมี การตะไบแต่ง ด้วยตะไบเรียบๆนะครับตะไบเรียบ มีเส้นเล็กๆนะครับไม่เหมือนยุคก่อนจะเป็นตะไบหยาบรุ่นใหม่ก็จะเป็นตะไบเรียบในการแต่ง ขอบหรือว่าฐานของ องค์พระนะครับ ก็เป็นจุดพิจารณาอีก จุดหนึ่งสำหรับในการตัดสินใจ โอเคครับก็ สำหรับพระพิฆเนศก็ มีการจัดสร้าง หลายรุ่นนะครับ จะมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ รุ่นกลาง ตามวาระการจัดสร้างของหลวงปู่ครับรุ่นนี้ก็จะเป็น รุ่นเล็กนะครับ เหมาะแก่การ เลี่ยมแล้วก็พกติดตัวนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะได้แค่ รูปหล่อพระพิฆเนศปี 2554 ของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย วัดเพชรบุรีหรือว่าสุสานทุ่งมน จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็น่าจะได้ องค์เดียวนะครับเพราะว่าดึกแล้ว ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับรับอานิสงส์จากหลวงปู่หงส์นะครับ มีแต่ความสำเร็จ และก็ มีแต่ความร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ ติดตามทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ที่เปิดการมองเห็นให้หลายๆท่านได้เข้ามา รับชมแล้วก็ติดตาม แล้วก็ขอฝาก สับ ตะไคร้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้การทำคลิปใหม่ๆให้ทุกท่านได้ชม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ